กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้นะฮะอยู่กับนี่เลยนะฮะ 22HY
ใช่จ้า
โอมนี่เขาไปฉีดมาเขาหายไปวันสองวัน ดิฉันก็เหงา
ฉีดอะพูดให้ชัดเจนไปฉีดอะไร
กูจะรู้ไหมมึงฉีดอะไร
เขาฉีดวัคซีนเดี๋ยวคนเข้าใจว่าไปฉีดอย่างอื่น
ฉีดวัคซีน ฉีดอะไรอะ
อาจจะป่วยไปฉีดยงฉีดยาไง
ไม่ใช่ ฉีดอวัยวะเพศ
เออ เนี่ยน่ากลัว
น่ากลัวเอ้ยี
อ ฉีดอวัยวะเพศน่ากลัวใครไปทำกันแม่
นะคะคือคุณผู้ชมนะ 22HY นะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยเมื่อคืนใช้มา
เออ
เมื่อคืนเนี่ยหยดไปเกิน5หยด
เป็นยังไงเยอะก็นะแม่เนาะ
อ๋อฉันชอบ
เออ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันแห้งเร็วแล้วมันไม่เหนียว
เออ เออ
ถ้าเราซื้อในห้างเนี่ย 1,500 บาทเนี่ยเหนียว
อืม
700 บาทเคยใช้มาแล้วของญี่ปุ่นก็เหนียว
ไม่ค่อยแห้งเนาะไม่ซึมอ่ะ
ไม่แห้งด้วยไม่ซึมด้วยแต่ว่า 22HY เนี่ยนะคะคุณผู้ชมนะตัวนี้เนี่ยเป็นหัวเชื้อนะฮะแต่เขาสกัดมาแบบ
เออ
จะบอกว่าแปลกๆมันก็ไม่แปลกนะฮะเพราะว่าเขาสกัดมาแล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า
มันดี
มันไม่เหนียวอ่ะเอาไปมันไม่เหนียวอ่ะนะฮะ
เออ
มันเป็นหัวเชื้อก็คือวิตซีคอลลาเจนแล้วก็ไฮยา
ครับ
ใครที่มีรอยดำหนาๆเยอะๆนะฮะรอยดำหนาๆเยอะๆนะฮะ
เนี่ยแห้งเลยว่า
คุณผู้ชมใช้ไปได้เลยทาไปนะฮะ5หยดนะฮะอาจจะหยดเยอะหน่อยไม่เป็นไรนะฮะ
ไม่ถึง ไม่ถึง
แล้วก็เครื่องสำอางที่คุณมีอยู่หรือเวชสำอางที่คุณมีอยู่ไม่ต้องทิ้งคุณทา 22HY ลงไปก่อนเลยหลังจากล้างหน้าแล้วคุณทาไปเสร็จปั๊บเนี่ยไม่ถึงกี่วินาทีเนี่ยมันก็จะแห้งแล้วพอมันแห้งเสร็จปั๊บเนี่ยคุณก็ทาครีมที่คุณต้องการบำรุงเนี่ยทับไปได้เลย
อืม เออ
นะมันก็จะซึมเข้าไปตามปกติตามที่คุณต้องการ
ครับ
สิ่งที่คุณจะได้รับตอนเช้าคือเวลาคุณล้างหน้าเนี่ยใบหน้าคุณจะสว่างขึ้น1 step เลยนะฮะ
ลื่นๆดิชอบ
คือเจ้าของก็เป็นคนใต้อายุ 60เขาเป็นคนผิวคล้ำแต่มันอมชมพูเพราะว่าเขาใช้ของเขาเองด้วยเขาใช้ตัว
อะยังไง ครับ โอ้ย อืม
22HY เองด้วยนะฮะ
คือหน้าดีเลยแหละ
1,500 ไม่ขาย
ครับ
700 ไม่ขาย
ไม่ขาย
500 ก็ไม่ขายวันนี้เหลือเท่าไหร่คะ
ครับ ตอนนี้ราคาพิเศษเลยเดิมมัน590นะ1ขวด30 ml แต่เราไม่ขายนะ FC รายการเราลดให้ราคาพิเศษเหลือ1ขวดเนี่ย390 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะ1ขวด30
ใช่
ml เคาน์เตอร์แบรนด์ไม่ได้นะฮะราคานี้390 บาทนะฮะบอกเลยว่าคอลลาเจนวิตามินซีไฮยาลูรอน 3 ตัวนี้มาอยู่ในราคาแค่390
ใช่
มันคุ้มมากๆนะในการดูแลผิวหน้าของเรารีบโทรเลยเบอร์นี้นะครับ 0804628455 ครับ 0804628455 หรือว่า
ฮะ
LINE แอดได้เลยนะครับ @ ตามด้วย 22HY นะฮะนี่ขึ้นด้านล่างแล้ว
อ่า
รีบโทรก็ได้ LINE แอดก็ได้ LINE แอดเราไปคุยเป็นข้อความแล้วก็จะได้เก็บเอาไว้ได้แต่ถ้าใครไม่สะดวกมีลังมีไลน์ก็โทรไปแหละง่ายสุดเลย
ฮะ ค่ะ
รับรองว่า จบที่ 22HY ไฮยาลูรอนวิซีพันนะครับ
คุณผู้ชมนะฮะอ่ะมากันที่ข่าวต่อไปค่ะ
ไปดูข่าวบันเทิงกันต่อเลยนะครับแอดมินเพจแจงแทนหลังอั้มพัชราภาโดนดราม่าหนักนะฮะ ก็ปิด IG เป็นส่วนตัวไปแล้วเรียบร้อยนะ
Private
ล่าสุดทางอั้มพัชราภาซึ่งเป็นแฟนเพจที่สร้างขึ้นมาโดยแฟนคลับของซูเปอร์สตาร์อั้มพัชราภาเนี่ยออกมาชี้แจงแทนว่าแอดมินขออนุญาตพูดถึงเรื่องประเด็นอยู่ที่ตอนนี้นะฮะหลังที่อั้มเนี่ยตั้ง IG เป็นส่วนตัวจริงๆแล้วเราเคารพทุกความคิดเห็นของทุกฝ่ายนะฮะแต่ว่าหลายคนเนี่ยบางกลุ่มกลับไม่ได้เรียกร้องในสิ่งนั้นให้ตรงประเด็นกลับมาต่อว่าเขาด้วยถ้อยคำที่หยาบคายโยงไปเรื่องอื่นๆเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่ไม่เป็นความจริงทั้งในเรื่องหน้าที่การงานผลงานตัวตนหรือแม้กระทั่งแซะเรื่องการช่วยเหลือของน้องหมาเองเนี่ยอันนี้ก็งงๆเหมือนกันในส่วนตรงนี้นะขอยืนยันว่าพี่อ้ำพยายามช่วยเหลือทุกคนนะทั้งคนและก็สัตว์ก็ช่วยเหลือหมดทุกด้านแหละโดยมาตลอดเนี่ยก็ช่วยตลอดไม่ค่อยออกสื่อบ้างหรือบางทีสื่อก็ไปเล่นกันเอง ดังนั้นเนี่ยเราควรแสดงความคิดเห็นในอยู่ในขอบเขตของความเป็นจริงดีกว่าอันนี้แอดมินพูดนะแม่นะไม่ใช่คุณอ้ำพูดนะการมาต่อว่าด่าทอเพื่อความสะใจของตนเองเนี่ยมันไม่ดีหรอกนะฮะตอนนี้เห็นว่าตอนนั้นเป็น ดูเมื่อวันที่9มาคุณแม่
อืม
ยอด follow ของคุณอ้ำ 13 ล้านอะ
ลูกเป็นแสนเลย
13 ล้านแล้วข้อนี้ล่วงมาอยู่ที่ตอนนี้เหลือ 12.9 ล้านคน
ล่วงไปเท่าไหร่อะประมาณ
ประมาณหลายหมื่นอยู่ 20,000 กว่า
อ๋อเหรอ
หลายหมื่นนะ 20,000 กว่าเมื่อวานดูอยู่แต่ว่านอกจากคุณอ้ำเองก็ยังมีดาราอื่นอีกนะแม่ดาราที่ยอดตกลงมาเลยต่อจากคุณอ้ำคือชมพู่อารยาหลังจากไปฉีดวัคซีนเข็มแรกก็ยังไม่มีเข็ม2นะโอ้คุณแม่อะไรคุณแม่อะไร
อ๋อเหรอ อืม อุ้ยอุ้ยแต่ ข่าวไม่มีอะไร
คุณแม่อะไร คุณแม่อะไร
ดูเขาขายของ
โอ้ดีนะว่าเป็นเสียงนี้นะ
เออ
ถ้าเป็นเสียงอื่นแย่เลยนะ
ใช่ค่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
คุณชมพู่อารยาเนี่ยนะครับก็ยอดตกเหมือนกันนะยอดตกไปหลายหมื่นเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคนหนึ่งที่โดนทัวร์เหมือนกันก็คือคุณปูไปรยา
อ่า ฮะ
เพราะคุณปูไปรยาเองเนี่ยออกมาเหมือนเคลื่อนไหวใน IG Story ก็มีหลายคนไปรีทวิตนะฮะบอกว่าอุ้ย2
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาหายไปไหน
คืออ้ำไม่ควรให้น้องแอดมินมาตอบนะคะอ้ำต้องตอบเองค่ะ
ยังไงคุณแม่
ในเรื่องของเรื่องของการ call out ใช่ไหมประเด็นคือเรื่องของการ call out
ก็ประมาณนั้นที่หลายคนเรียกร้องกันแหละ
ประมาณ อ้ำต้องตอบนะคะอ้ำไปให้แอดมินตอบไม่ได้ค่ะ
อืม
นะคะอ้ำต้องมาตอบเองเพราะว่าทุกคนอยากจะฟังจากปากอ้ำ
อืม
ทุกคนไม่ได้อยากจะฟังจากปากน้องๆแอดมิน
อือฮึ
แต่น้องๆแอดมินเขาทำถูกแล้วก็ไม่อยากให้พี่อ้ำเนี่ย ลงมาปะทะแต่จริงๆแล้วอ้ำต้องตอบนะคะแล้วก็อาจจะกลับไปตั้ง
ครับ อือฮึ
private เหมือนเดิมก็ได้
ครับ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาคาดหวังว่าดาราที่เขาชื่นชอบอย่างซูเปอร์สตาร์หลายคนอย่างตูนบอดี้สแลมอั้มพัชราภาหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยเขาอยากจะรู้ว่ามีความคิดเห็นยังไงกับสภาวะเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่
เป็นเบอร์หนึ่งไง อืม
เขาอยากจะรู้ว่าคุณคิดเห็นยังไงกับโรคระบาดที่มันระบาดแล้วยังไม่หาย
อืม
ขนาดฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยเราก็มั่นใจในระดับ 90% แล้วแต่สุดท้ายมันก็ยังติดกันอยู่เนี่ยเขาอยากจะฟังความคิดเห็นของคนที่เขาชอบว่าเขาคิดเห็นยังไง
ครับผม
อ้ำต้องตอบค่ะ
ต้องออกมาพูด
ต้องออกมาตอบค่ะถ้าอ้ำไม่ตอบเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นผลที่มันไม่ดีต่อตัวเรา
ก็มาเป็นสิทธิ์ถ้าพูดในมุมมองว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาไม่ได้เขาจะออกมาพูดก็ได้ไม่ออกมาพูดก็ได้
มันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่อ้ำเป็นบุคคลสาธารณะ
เออ อ่ะอย่างนั้นไป
อ้ำเป็นบุคคลสาธารณะเวลาอ้ำฉีดวัคซีนอ้ำลงภาพว่าอ้ำฉีดวัคซีนแต่ว่าเวลากรณีอย่างเงี้ยอ้ำต้องตอบได้บ้าง
อืม อืม
อ้ำต้องพูดได้อ้ำพูดได้อยู่แล้วอ้ำเป็นคนที่แบบว่าพูดจาแล้วผู้คนก็รักอยู่แล้ว
อืม อืม
มันต้องพูดบ้างถ้าไม่พูดเลยเนี่ยมันจะทำให้สถานการณ์มันอาจจะดูเงียบๆไปแต่คนไทยหลายๆคนเขาจำไง
อืม
เนี่ยรักแล้วทำไมไม่ยอมพูดเลย
อ่ะถ้าออกมาพูดมันก็จะเหมือนดาราบางคนที่บอกว่าออกมาแบบพูดไปเพราะกระแสหรือเปล่าเพราะโดนทัวร์ลงเลยต้องออกมาพูดหรือเปล่า
ก็ต้องพูดบ้างก็ต้องพูดบ้าง
มันก็จะเป็นดราม่าขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่ง
มันก็ต้องพูด
แต่ก็ต้องออกมาพูดน่าจะดีกว่าอย่างน้อยเป็นอีกหนึ่งฐานเสียงถูกปะ
ก็ต้องพูดใช่ค่ะ ถูกต้องเพราะอ้ำพูดทีไรเนี่ยเวลาอ้ำพูดหรืออ้ำแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันก็จะมีผลต่อสังคมไง
อืม เหมือนมีแรงกระเพื่อม
ถูกต้อง
ครับ
ถ้าอ้ำไม่พูดเลยอย่างเงี้ยมันก็เงียบไปเงียบไปเงียบไปการเงียบไม่ดีนะคะ
อืม
มันต้องมีการพูดบ้างนะคะ
อืม หรืออาจหรือในมุมมองเองคือทางด้านของตัวของคุณอ้ำเองอันนี้พูดในมุมมองของโอมนะ
นี่อ้ำ
เออเป็นอ้ำก็ได้อ่ะ
เป็นอ้ำแอบแซบ
อ้ำอ้ำอึ้งนะฮะเออเออบอกว่าอาจจะไปช่วยเหลือในด้านอื่นๆอาจจะไม่ได้ออกสื่อแต่ว่าบางทีมันก็ต้องควรออกไหมอะ
อ้ำแอบแซบ
ถ้าสมมติว่าเขาอาจจะเขาไม่ได้นิ่งไงเขาไม่ได้นอนอยู่บ้านเฉยๆแต่เขาอาจจะไปช่วยในหลายเรื่องแหละเขาอาจจะไม่ได้ call out แบบในโซเชียลแต่เขาก็ไปช่วยเหลืออันนี้พูดในมุมมองอาจจะนะแต่จริงๆแล้วมันควรที่ออกมาพูดใช่ไหมถ้าตามหลักที่ถ้าคนที่เป็นดาราดังๆจริงอะ
ใช่ต้องพูด
ต้องพูด
ต้องพูดค่ะ
เออ
ดาราฮอลลีวูดเขาพูดกันค่ะเขาดังกว่าเราล้านเท่าเขายังพูดเลยค่ะ
อืม อืม
เราก็มีสิทธิ์ที่จะต้องพูดได้
อืม
นะคะคิดยังไงเห็นยังไงเราก็พูดได้
แต่มันเป็นจริงนะแม่ที่บอกว่าถ้าเป็นพวกดาราดังๆออกมาพูดอะทุกอย่างมันขับเคลื่อนมันเป็นแรงกระเพื่อมชิ้นดี
ใช่ค่ะ
มันเป็นกระบอกเสียงฐานหนักเลยอะเพราะประชาชนแหกปากปากจะฉีกและรูหูแหละ
ใช่ ประชาชนเขาคาดหวังว่าคนที่เขารักเนี่ยจะพูดเมื่อไหร่
เออ
เนี่ยแหละค่ะถ้าเกิดคนที่เขารักไม่พูดเขาก็มีความรู้สึกว่าเขารู้สึกเสียใจผิดหวัง
อืม อืม
นะคะก็แล้วแต่ค่ะเขาจะไม่พูดก็ได้หรือเขาจะพูดก็ได้ก็แล้วแต่เขาค่ะนะคะ
แต่หลักๆแล้วควร
แต่ควรจะพูดค่ะ
แต่ควรจะพูดโอเคนะฮะเอาละครับเราไปดูอีกหนึ่งดาราแล้วก็เป็นคุณหมอด้วยนะครับหมอริทนะฮะบอกว่างงแล้วหนึ่งปมฉีดวัคซีนสูตรผสมให้มันยังไง
ค่ะนะคะ ฮะ
ล่ามทำไมไม่เอาวัคซีนที่ราคาดีราคาถูกกว่ามาใช้ล่ะเพราะว่านี่เลยหมอริทได้โพสต์เกี่ยวกับประเด็นวัคซีนสูตรผสมใช่ไหมโดยเจ้าตัวได้ตั้งคำถามเรื่องนี้ว่าท่านจะผสมสูตรไหนล่ะแฮชแท็กเลยนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องของนักวิชาการระดับประเทศเราไม่มีสิทธิ์ไปกำหนดตรงส่วนนี้นะฮะแต่คำถามที่เกิดขึ้นก็คือหมอริทบอกว่าท่านเนี่ยพยายามนะฮะผสมวัคซีนให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดทำงานวิจัยขึ้นมาเองในขณะที่มีวัคซีนประสิทธิภาพสูงกว่าที่อยู่ในท้องตลาดทั่วไปและทั่วโลกใช้อยู่
ค่ะ ค่ะ เออ ฮะ
ทำไมไม่เอาวัคซีนนั้นมาใช้เลย
ค่ะ
และว่ากันว่าราคาถูกกว่าด้วย ของดีของดีกว่าบวกถูกกว่าเท่ากับไม่ใช้ แต่ของแพงกว่าบวกคุณภาพต่ำกว่าบวกต้องมาปรุงเองเท่ากับเลือกใช้ หมอฤทธิ์บอกแบบนี้เลยนะคิดยังไงก็หาเหตุผลไม่เจออยู่ดีครับ
ค่ะ เออ
หมอฤทธิ์พูดแบบนี้เลยนะฮะ
เราก็ต้องเชื่อหมอนะ
เชื่อหมอแหละ
เราเชื่อหมอฤทธิ์ไง
นึกว่าหมอยง
อืม
ฮึอะไร
อืมไม่เคยเชื่อ
ไม่รู้จัก
ไม่เคยเชื่อ
<laughs> แรงเลยนะ
เราเชื่อหมอฤทธิ์นะ
แต่ไม่เชื่อหมอยง
เออเออ
ทำไมล่ะหมอยงออกจากเก่ง
มึงเชื่อไหมล่ะ
เชื่อ
มึงอย่าโกหก
<laughs> ทำไมอะหมอยงออกจะเก่งหมอยงบอกว่าเราจะต้องผสมสูตรนี้แล้วก็เว้นวรรคแค่3 สัปดาห์ไม่ต้องเว้นวรรคนานแล้วก็บอกว่าเชื้อโรคมันไม่รู้หรอกว่า เป็นวัคซีนตัวไหนเขาบอกเงี้ยมันไม่รู้หรอกฉีดไปเถอะ
แล้วหมอฉีดยัง
ฮะ
หมอยงฉีดยัง
ไฟเซอร์
ฮะ
มั้งนะ นี่
ฉีดหมอก่อนไหม
ฮะ
ฉีดตัวหมอก่อนไหม
เขาบอกเขาฉีดแล้ว
แล้วแต่หมอค่ะหนูมีทางเลือกหนูก็ไม่ฉีดแบบหมอค่ะอืม
คราวนี้บอกว่าสูตรผสมวันนั้นก็คนก็ด่าเยอะพอตกมืดหน่อยก็นายกประชุม2 ชั่วโมงก็บอกว่าให้เบรกไว้ก่อนเรื่องนี้เช้ารุ่งขึ้นก็ไปให้เป็นสูตรเดิม
เออ
ไม่ให้ผสม
นายกนะท่านฟังนะ
เพราะว่าคือหมอยงอ่ะเขา มีแต่คนด่าบอกว่าเก่งกว่า WHO อีกนะ WHO
อุ้ยองค์การอนามัยโลกเลยนะโอ้ย
ใช่องค์การอนามัยโลกเตือนมาแล้ว <laughs> องค์การอนามัยโลกเตือนมาบอกว่าอย่าไปทำสุ่ม4สุ่ม5ซึ่งถ้าใครไปฟังของ WHO เนี่ยองค์การอนามัยโลกชี้แจงเขาก็พูดบอกว่าไม่ควรฉีดแต่แปลว่าไม่ได้ว่าห้ามหมายถึงอย่าให้เราอ่ะคนเราอ่ะมนุษย์อย่างทุกประชาชนทั่วไปอ่ะไปทำเองอย่างเช่นโอมไปฉีดแอสตรามาแล้วใช่ไหมเข็ม2อ่ะขอไปฉีดซีโนแวคดีกว่าอย่างนี้ไม่ได้
อืม อ๋อ ไม่ได้
แต่ว่าถ้าแพทย์เองอ่ะมีการศึกษาวิจัยแล้วแต่ต้องมีข้อมูลยืนยัน
อืม
และส่งไปที่ WHO และ WHO บอกว่าเฮ้ยมันโอเคอันนั้นได้แต่ส่วนใหญ่
อืม อืม
ยังไม่มีใครทำที่เป็นระหว่างซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาเขามีแต่
อืม อืม ค่ะ
ตัวที่ดีๆอ่ะเขาไปผสมกัน
ค่ะ
อันนั้นนะที่ทั่วโลกเขานิยมแต่ว่า
เออ
พอประเทศไทยอันนี้พูดที่สรุปเลยนะ บอกว่าจะเป็นซีโนแวคเข็มแรกเข็ม2เป็นแอสตราเซเนกา
อืม ค่ะ
ทั่วโลกอึ้งเลยเพราะไทยเป็นประเทศแรก
อืม
number one
number one
number one
แล้วเมื่อวานฉีดของอะไรไป
แอสตราเซเนกา
แล้วเป็นยังไงคะ
ก็ป่วยไง
<laughs> จบค่ะ
ไม่ป่วยในที่นี้ไม่ได้เป็นผลไม่ได้เป็นแบบว่าแพ้นะแต่เป็นผลข้างเคียงที่ทุกคนเป็นหมด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมากเป็นน้อยก็ขึ้นแล้วแต่ว่าระบบร่างกายแต่ละคน
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าอีก6 เดือนอีก7 เดือนเขาบอกให้ไปฉีด อีกยี่ห้อหนึ่งเอาไหม
อีกฮะยี่ห้อซีโนแวคเหรอ
เออ
เขาจะให้ฉีดได้ไงอมฉีดแอสตราแล้วเข็ม2ก็ต้องเป็นแอสตราเซเนกา
ไม่โอเป็นเคสทดลองไง
เคสทดลองไม่เอาหรอก จะเป็นเคสทดลองทำบ้าเลยแม่
เคสทดลองอ้าว
คนไทยไม่ใช่หนูทดลอง
ไอ เอ้าเห็นโอมบอกว่าโอมเชื่อหมอคนนี้
หมอยงเหรอ
<laughs> ไม่รู้
หมอยงเขาเก่งเขาเป็นหมอจุฬาเลยนะ
ไม่รู้ อืมแต่กูเชื่อแต่ไอ้นี่นะอนามัยโลก
องค์ก็เชื่อแต่ทำไมหมอยงไม่ฟังหมอ WHO เลยอ่ะ
ไม่ทราบค่ะแต่ท่านก็ค่ะแล้วแต่ท่านค่ะ พักกันสักครู่หนึ่งก่อนไหมคะ
<laughs> เอาพักก่อนคุณแม่จ๋า
คุณผู้ชมนะฮะอันนี้ผสมมาเรียบร้อยแล้วแต่เป็นของดีนะคะไม่ใช่ของไม่ดีมาผสมกันนะคะวิตซีคอลลาเจนแล้วก็ไฮยานะคะ
<laughs> ครับ ครับผม
ผสมกันมาเรียบร้อยแล้วเป็นหัวเชื้อเลยนะเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะหรือว่าเก็บไว้ในที่ห่างแสงหน่อยนะคะ
ใช่แล้ว
วันหนึ่งใช้วันละ5 drop drop ก็คือหยดนะคะ
ครับ
อาจจะใช้เยอะหน่อยบริเวณที่มันดำๆเนี่ยนะคะใช้เยอะๆเลยเพราะว่ามันจะซึมเร็วเนี่ยแป๊บหนึ่งมันซึมแห้งแล้วแล้วก็คุณไม่ต้องไปทิ้งเครื่องสำอางที่คุณซื้อมาอยู่แล้วก่อนหน้านี้นะคะ
ฮะ
คุณใช้ต่อได้เลย
อืม
คุณใช้ทับได้เลยพอมันแห้งเสร็จปั๊บคุณใช้ทับได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ 1,500 ไม่ขาย700ไม่ขาย500กว่าบาทก็ไม่ขายขายเท่าไหร่คะ
1ขวด 30 ml วันนี้นะครับให้ราคาพิเศษสำหรับแฟนรายการเม้าส์มันส์คันปากรีบเลยนะเพราะว่าคนสั่งจองเยอะมากโปรนี้จะหมดไปวันไหนไม่รู้จะลงวันไหนไม่รู้แต่ว่า
ฮะ ฮะ ถูกต้อง เฉพาะโปรบ้านเราเฉพาะโปรรายการเรานะ
ที่อื่นเขาไม่มีนะฮะแต่ว่าจะบอกว่าโปรราคาเราเนี่ย1ขวดเนี่ย390
ไม่มี
บาทตอนนี้ลดแล้วเดิมมันขาย590
ใช่
บาทนะฮะถ้าเคาน์เตอร์แบรนด์ก็เป็นพันกว่าบาทนะแม่เนาะ
ฮะ 1,500
นะฮะแต่มารายการเรา390 บาทต่อ1ขวดโปรโมชั่นนี้จัดเลยรีบโทรเลยฮะ 0804628455 0804628455 หรือว่า Line @22hy กับ 22hy ไฮยาลูรอนวิซีพัฒน์นะครับ
นะคะ
เดี๋ยวพักสักครู่ก่อน
ค่ะพักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ